ในคลิปนี้ผมจะพามาเก็บอาวุธสุดยอดอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ก็คือชะแลงมรณะนะครับ ชะแลงมรณะเนี่ย เป็นกระบองของปักษามรณะฮะเหล่านักสู้ผู้พิทักษ์แห่งสุสานนะครับ เป็นกระบองที่ใช้สติปัญญาและความคล่องแคล่วนะ มันจะสร้างความเสียหายแบบเกิดอาการระเบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเราจะต้องมาที่เมืองเวทมนต์เซเลียนะฮะ นี่คือจุดที่เราจะเริ่มต้นเข้านะครับ เมืองเซเลีย ก็คือ ที่แคลิตนั่นเองนะฮะ ด้านล่างของแคลิตนะครับ เราจะเดินตามเส้นทางนะฮะ ปกตินะครับ เข้าประตูเมือง แล้วก็เข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะครับ หน้าด่านเข้ามาในเมืองนะฮะ แล้วก็ เปิดประตูเวทมนต์นะครับ แล้วก็เดินมาตามทางนะฮะ แล้วขึ้นมาด้านบนเราก็จะพักที่โบสถ์นะครับ เพื่อที่จะเก็บ ถ้วยนะฮะ แล้วก็เดินมาตามทางนะครับ จนมาที่ริมผานี่นะฮะ เพื่อที่จะมาจัดการเจ้านกซึ่งอยู่ด้านล่างของผานะครับ แบบง่ายๆนะฮะ นี่คือจุดของเรา โบสถ์นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาแล้วฮะ ก็ผ่านประตูเวทมนต์นะครับ แล้วก็ผ่านเมืองเซเลียนะฮะ โดยในคลิปนี้ผมจะพา แก้ไขปริศนานะฮะในเมืองเซเลียนะครับ เป้าหมายหลักๆของเราก็คือการขึ้นไปจุดไฟนะฮะ จุดไฟบนหอด้านบนนะครับ ที่นี่จะมีอยู่3หอนะครับ มี4หอด้วยกันแต่3หอที่เราสามารถขึ้นไปได้นะฮะ แล้วก็ต้องไปจุดไฟนะฮะเพื่อเปิด ประตูต่างๆนะครับ ใน1ไฟเนี่ย จะเปิดประตูไม่เหมือนกันนะฮะ ไฟนี้นะครับ จะเปิดประตูหีบสมบัตินะฮะ ที่บ้านด้านล่างนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นบ้านไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาตามเก็บในคลิปหน้ากันนะครับ แต่เป้าหมายเราคือเราต้องการเปิดประตูใหญ่นะฮะที่จะเดินทะลุไปด้านหลัง ผมก็เลยจะต้องเปิดประตูทั้งหมดนะฮะไปจุดไฟทั้งหมดที่หอระฆังนะครับ นะฮะถ้าเราอยู่บนหลังคานะครับ เราจะปลอดภัยนะฮะ ที่นี่เราจะใช้ม้าเดินเป็นหลักนะครับ พยายามสังเกตกิ่งไม้นะครับ ที่มันเชื่อมไปที่บ้านนะฮะ นั่นคือกิ่งที่เราต้องเดินข้ามไปนะฮะ แล้วเราก็อาศัยม้าในการกระโดดไปตามหลังคาต่างๆนะครับ หาหอนะฮะ แล้วก็บ้านที่อยู่ใกล้ๆนะครับ หอสูงนะฮะ เราจะเปิดด้วยกัน3หอ ก็ไม่ยากฮะตรงนี้ แล้วก็ศัตรูด้านบนก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะครับ เราสามารถวิ่งหนีได้ นี่นะฮะเป็นกิ่งไม้ที่เชื่อมไปยังบ้านนะครับ นี่นะฮะนี่ก็เป็น อีกหอหนึ่งนะครับที่เราจะต้องขึ้นไปจุดไฟนะฮะ ใน เซเรียนี้เราจะใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกิน10นาทีครับในการจุดไฟแต่ละหอนะฮะ เราก็พยายามดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปทางไหนต่อไปนะฮะแล้วก็ใช้กิ่งไหนนะครับ ทางหอด้านหน้าสุดนั้นขึ้นไม่ได้นะฮะไม่มีทางไป แต่ถ้าเพื่อนๆเคยไปแล้วก็ คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ นี่ฮะ พวกนกตัวเล็กๆนะฮะ นี่ตรงนี้ก็มีที่ให้เก็บของเลยนะครับมีแมงกิ้งขี้ตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บดูสิครับว่าได้อะไรด้วยนะฮะ โอ้ย ตกจนได้นะ เมืองนี้ก็มีบอสด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีการฆ่าบอสกันนะฮะ บอสจะอยู่ด้านขวา ของตอนนี้เลยครับเป็นประตูนะฮะ ซึ่งเราจะต้องมาจุดไฟให้หมดซะก่อน นี่ฮะประตูที่ปิดอยู่ พวกนี้ก็ไม่ต้องไปสู้มันนะครับโหด ระหว่างทางจะมีผลึกนะฮะก็พยายามเก็บด้วยนะครับเป็นหิ่งห้อยนะฮะ เราจะไว้คราฟนะครับ เอาไว้คราฟขาไก่นะฮะ ตรงช่วงนี้ผมยังหาทำเลอยู่นะครับ นี่เราจุดไปแล้วนะฮะหอหนึ่ง นี่นะครับเป็นหอต่อไปนะฮะมาดูทำเลก่อนนี่ก็คือกิ่งไม้ที่เราจะต้องข้ามไปนะครับ เราจะต้องขึ้นกิ่งไม้นะฮะและขึ้นไปบนหลังคานะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูนะฮะที่เปิดไว้แล้วนะครับสามารถมาเก็บของได้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นตรงนี้กัน ส่วนมากจะใช้ทางขึ้นตรงนี้เป็นหลักนะครับในการเชื่อมต่อไปยังทุกส่วนนะฮะ โอ้ ตกบ่อยมาก ก็ต้องค่อยๆไปนะครับ เรียบร้อยฮะ เรามาจุดไฟหอที่2กันนะครับ นี่เรามาหาหอที่3กันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าเปิดหอนี้แล้วประตูเปิดไหมนะครับ เรียบร้อยอ่ะเหมือนประตูจะเปิดแล้วนะครับ เราก็จะไปเลยแล้วกัน แล้วก็มีนพรตรงนี้นะครับ ให้เราได้เซฟนะฮะเพราะว่าทางขึ้นไปเนี่ย มันจะมีก้อนหินนะครับ กลิ้งทับเรานะฮะทีเดียวตาย คราวนี้วิธีหลบหินนะฮะ วิธีหลบหินเราจะขึ้นไปตามกิ่งไม้นะครับ หรือว่าแง่งหินนะฮะ เห็นนะครับมาแล้วครับ เราจะต้องขึ้นไปตามโคนหินนะครับ มันจะไม่สามารถกลิ้งขึ้นมาได้นะ อย่างเงี้ยมันจะโผล่ด้านหน้านะครับเราก็จะขึ้นไปโคนหิน มีอยู่แค่2จุดนะครับคราวนี้เราก็เข้าไปที่โบสถ์ได้ฮะ โบสถ์ตรงนี้ก็จะมีพวกกระดูกนะครับ ตีตายฟื้นนะฮะ เราจะแอบเข้าด้านข้างนะครับเพราะว่าด้านหน้ามีเจ้า เหมือนเจ้าตั๊กแตนอะไรสักอย่างนะฮะ ยิงนำวิถี โบสถ์นี้จะมี quest ด้วยนะครับของมาริเซนนะฮะ แต่ผมจะยังไม่คุยนะครับ ใน quest ของมาริเซนนี่เราจะต้องไปฆ่าโอนิวนะฮะ แล้วก็เอาเข็มมานะครับ แล้วเอาเข็มมาให้นักบวชด้านล่างแล้วก็เอามาให้เธอนะฮะ เราถึงจะกลับไปหานักบวชแล้วก็จะได้เวทมนต์ใหม่นะครับส่วน quest มาริเซนก็จะเดินไปนะฮะ แล้วเราก็จะมาด้านล่างนะครับลงมาด้านเนินด้านล่างนะฮะเพื่อผ่านประตูเมืองด้านบนนะครับตรงนี้ก็ วิ่งไปให้เร็วเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้โหดมากนะฮะแต่ drop rune เยอะเลย คราวนี้เราจะเลียบไปด้านซ้ายด้วยนะครับทางด้านขวาประตูข้ามไปฝั่งนู้นเราจะยังไม่ไปนะฮะเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำการ ไปทางด้านขวากัน เราจะแอบด้านซ้ายนะครับเพราะว่าจะมียักษ์ปลาไหอยู่นะฮะ ยักษ์ปลาไหอยู่ด้านขวาเราจะขึ้นไปด้านบนนะเพื่อหาตำแหน่ง ในการฆ่าเจ้าเดธเบิร์ดแต่อย่าลืมนะฮะการจะมาที่นี่ต้องนอนที่โบสถ์นะฮะแล้วก็ให้เวลามากลางคืนนะครับเพื่อให้นกมันโผล่มานะฮะ คราวนี้เราก็จะหาจุดนะฮะ แล้วก็เตรียมธนูมาด้วยนะครับ เตรียมธนูมาเลย99นะฮะยิ่ง craft ธนูไฟมายิ่งแรงเลยฮะ พยายามตีบวกธนูมาด้วยนะครับ แล้วก็ น้ำยาเวทมนต์นะฮะต้องมีประมาณ4ขวดนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบแง่งนี้ดูนะฮะ ธนูนี้จะต้องใส่เถ้าสงครามยิงแรงไว้ด้วยนะครับเพื่อระยะไกลขึ้น สังเกตว่าจะกด R L2 นะฮะ ตรงนี้แง่งตรงนี้เหมือนจะโดนก้อนหินอยู่นะครับ เจ้าปักษามรณะก็รู้ตัวนะฮะแต่ว่ามันบินขึ้นมาไม่ได้ฮะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับในการหาจุดยิงนะฮะ แต่ว่ามันจะมี skill หนึ่งที่ต้องหลบนั่นก็คือการยิงไฟของเขานะครับ มันจะเป็นไฟที่ออกมารอบตัวนะฮะเดี๋ยวจะมีโผล่มาบ้างนะครับ เราจะต้องรอเจ้านกเนี่ยมันหยุดเดินนะฮะเดี๋ยวผมจะหาตำแหน่งใหม่นะครับโดยมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะฮะมันจะลงมาใกล้นิดนึงแล้วก็ ด้วยเหตุที่ไม่ใช้อย่างอื่นนะครับในการฆ่านะครับเพราะว่ามันเดินนะฮะธนูเนี่ยมันไม่ต้องเดินนะครับ มันก็เลยยิงได้เรื่อยๆฮะ แล้วก็ความแรงก็อยู่ประมาณนี้ครับ เจ้านกตัวนี้ฮะมันคือ Death Rite Bird นะครับเป็นโครงกระดูกนกขนาดใหญ่ที่พบตามสถานที่ต่างๆนะฮะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลักษณะเหมือนนกชราภาพนะฮะซึ่งปรากฏในเวลากลางคืนเท่านั้นนะฮะ ควงเจ้าตัวนี้จะควงไม้เท้านะครับขนาดใหญ่ฮะมันใช้โจมตีระยะประชิดนะฮะได้หลากหลายฮะ ควบคู่กับการยิงเวทมนต์นะฮะ ตัวนี้จะยิงเวทมนต์ขีปนาวุธ ลักษณะระเบิดนะครับ Ghost Flame นะฮะ นกพิธีกรรมเนี่ยครับ หรือว่า Death Rite Bird เนี่ยจะอ่อนแอต่อ สายศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรียกว่าเอาสายศักดิ์สิทธิ์มานี่จะง่ายเลยนะฮะ และอาวุธที่ drop ในรอบนี้ก็จะชื่อ Death's Poker นะครับก็คือไม้เท้านะฮะ เป็นสายที่ใช้ได้ทั้งแข็งแกร่งแล้วก็ความคล่องแคล่วแล้วก็สติปัญญานะฮะ มันสามารถสร้างความเสียหายแบบการระเบิดเป็น space bomb นะครับก็คือการตีออกไปแล้วก็ ระเบิดนะครับ แล้วถ้าเป็น skill ที่แรงขึ้นก็จะเสียค่า FP 2 ครั้งนะฮะก็คือการ ตีให้ระเบิดแล้วก็กด R2 อีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นการฟาดเพื่อให้ระเบิดมันแรงขึ้นนะครับ ว่ากันว่าเจ้านกตัวนี้ฮะมัน เป็นนกที่ผู้รักษาไฟในสุสานนะครับ พวกเขานะเอาขี้เถ้าที่เหลือมาจากเตานะฮะในการสังเวยนี่ฮะคือ skill ที่ต้องระวังนะครับ นั่งลงนะนั่งลงแล้วก็หลบนะครับตัวนี้โดนนะฮะ โดนง่ายๆเลย นี่ผมจะใช้ภาพเร็วนะครับเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะ เอาแล้วนะฮะใกล้แล้วครับ เรียบร้อย ธนูไม่พอนะฮะก็เลยต้องธนูไฟเพิ่มนะครับ เหลือ5 เม็ดเองฮะธนูไฟ ฟึบ damage ระดับ110นะฮะ เรียบร้อยครับ ตายแบบสบายๆ ได้10,000 กว่านะรูนนะครับ แฉลงมรณะเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาทดสอบแฉลงกันนะครับ เป็นแฉลงใหญ่ๆนะฮะนี่คือการกดนะครับ L2 นะฮะ กด L2 อย่างเดียวนะครับ พอจี้ไปปุ๊บมันก็จะระเบิดนะฮะ เน้นว่าจี้เข้าไปในตัวศัตรูนะครับมันจะระเบิดรัวๆๆนะฮะ รัวแบบแตกโบ๊ะโบ๊ะนะฮะ นี่ครับ นี่ก็คือ L2 และ R2 นะฮะ เสีย FP 2 ครั้งนะครับ L2 แล้วก็ R2 นะฮะ เป็นการฟาดให้เกิดระเบิดขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ L2 นะฮะ แล้วก็ R2 อันนี้ L2 อย่างเดียวนะ เป็นไงฮะ สุดยอด เป็นอาวุธที่มีเท่ๆได้เลยฮะ เอฟเฟกต์มหากาฬ ตั้ม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ ผมจะชอบทำคลิปที่แบบว่าให้เพื่อนๆได้เล่นง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ต้องหัวร้อนกันนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์ติดตามมาคลิปนี้ใช้เวลามากเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าเสียเวลากับการยิงนกแค่นั้น สวัสดีครับ